ก็สวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม โรบ๊อค กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นแบบ เอ่อ
ฆาตกรอีก
ฆาตกรกันอีกแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเจ๊ก็เออไปเติม skin นิดหน่อยนะครับนะ
เดี๋ยวก็ยัง skin เดิม
โอ้โอ้โอ้ no wow wow no
เราก็ เห็นแล้วน้องเห็นแล้วน้องเห็นแล้วเป็นผู้หญิงใส่หูฟัง
ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วย
อุ้ยเก็บเลยไป
อ่ะอ่ะโอ้เกิดตรงเกมเริ่มพอดี เข้าแบบตรงเกมนะโอเค โอเค กลับมาแล้วในวิ่งเร็วขึ้น โอเค แต่ท่ากระโดดยังท่าเดิม โอเค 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 สแปน แชร์ hotspot ให้พี่เจหน่อย พี่เจไม่มีเน็ต
เกมเกม
พี่เจไม่มีเน็ตเล่นเกม
ไม่รู้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เจไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นนะคะเพราะว่านี่คือแบบฆาตกรนะแต่สิ่งเดียวที่ไจ๋ยังไว้ใจก็คือพิซซ่าคู่ใจของไจ๋นะ
จ้ะ
<laughs> พิซซ่าคู่ใจ
แล้วน้องอ่ะ
ฮะ
น้อง
นอนพิซซ่า <laughs> นอนพิซซ่านะคะ
หมายถึงน้องพี่ไจ๋อ่ะ
ทำไมแบน
ยังไม่ไว้ใจอ่ะ
<gasps> พี่ไจ๋พี่ไจ๋ไม่ไว้ใจคนถือตุ๊กตาหมีมากเลยเนี่ยโอ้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 
เออจริง ใครเป็นเนี่ย
ใครใครเป็นใครเป็น ใครเห็น
ไม่เห็นอ่ะแต่แต่เราไปด้วยกันดีกว่าพี่
เดี๋ยวหยุดแบนอย่าเข้ามาหาฉัน ก็อย่าเข้ามาหาฉัน
ดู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 โอเคโอเคโอเค
ฉัน ฉันไม่
เด
โอเคโอเคฉันเชื่อใจนายฉันเชื่อใจเจแปนละว่าตอนนั้นเจแปนอืม
เสียงมันมีดมันมันมีแต่แต่นะมันไม่มีมีดไง
โอเค รู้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  แถวนี้ไม่มีคนเลยโอเคแปนไม่ใช่แน่นอน
อุ้ยนักโทษ
โอ้นี่ผู้พัฒนาหนึ่งในผู้พัฒนานะนะครับนะก็มันจะมีแบบหนึ่งนะที่มีผู้พัฒนานั่งอยู่อีกตึกหนึ่งนะ
ใช่ใช่ใช่
โจเขาชอบซ่อน Easter egg ของผู้พัฒนาไว้นะ
เอาไปไหน
เอ ออ่ะชนะแล้ว ว้าอ่ะนี่ไงผู้พัฒนา นี่ไงเดินไปเดินมายังพูดไม่ทันขาดคำเลยเจอผู้พัฒนาแล้ว
อืม
อืม
มาเต้นแล้วพี่ไจ๋มาเต้นกันตรงนี้เหรอ
โอเคโอเคโอเคมันเต้นกันมันเต้นกัน ฮีโร่ ฮีโร่ คิว อาร์ ดราก้อน <laughs> คิวทานไปดูพิซซ่าเป็นไงเท่ไหม
เดอะ เทมาก
นี่เนี่ยเอาพิซซ่าฆ่าเลยชิง
ใจ
แปนไปเลือกแบบกันแปนไป
ไปไปไป
ไปไปกันไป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 กันไป เลย โอเคไปส่งสงสัยน่าจะเลือกทันเอาขวาสุดแปนขวาสุด ขวาสุดแปน ชนเลยเฮ้ย อันนี้
ดะหวัดดีซึน
เขาชื่อเซนิสึเขาไม่ได้ชื่อซึนอันนี้ไงผู้พัฒนาอีกคนหนึ่ง
เออแมปเดี๋ยว
โอเค
ฆาตกรอยู่แต่ไม่จะไว้ใจซินแล้วกัน
อันนี้เราเป็น ทำไมอ่ะ
ไว้ใจก็ได้เผื่อซินไปจำอยู่กับ
ถ้าจะแบนโดนซึนฆ่านะผู้ใหญ่จะสะใจ ใครฆ่าแบน
ไม่รู้จะไม่ใช่หนู
เออ เออ no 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 จะไม่กินไอติมเพื่อน น่าอยากจะเป็นฆาตกรหรือ โอเคเห็นแล้ว
เอ้ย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 ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วซึนฆ่ามัน
เห็นแล้วโอเคเห็นแล้วโอเคซิน ซิน ซินนิสึไม่ใช่
ซึนซึน
ซินนิสึไม่ใช่ฆาตกร
ยูบอกแล้วซึนยิงเก่ง
พี่ไจ๋พี่ไจ๋แค่สงสัยทุกคนเฉยๆ เฮ้ยก็บอกอยู่พี่ไจ๋ไม่ไว้ใจเองเลยนะนะพี่ไจ๋ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น ฉันจะไม่ใจไว้ใจใครทั้งนั้นเข้าใจไหม
เห็นไหมบอกแล้วซึนยิงเก่ง
ออสน
บอกแล้วเดี๋ยวไม่บอกซิมเป็นตำรวจซิมเป็นตำรวจทันที
ไอ้ ซินซินไม่ใช่เป็นคนฆ่า
ใช่ไงซิมเป็นตำรวจนะมันบอกซิมเป็นตำรวจ
แต่ว่าไม่ได้ฆ่าเพราะว่าถ้าเป็นคนฆ่าจะต้องเขียนว่าฮีโร่นะถ้าไม่ได้ฆ่าก็จะเรียกว่าเป็นเชฟปกติ ที่แปลว่าตำรวจนะ
อ่ะ
เออเอาซ้ายสุดแปนซ้าย
อืมกดไม่ทัน
มาไม่ทันทุกครั้งเลยเนี่ย
เละเละ
อะไรแบน เอออันนี้อะไรเนี่ย
ได้ได้ยินเสียงกันไหมนะอืมมาไม่ทัน
อ๋อฝากให้กด ไป
แต่เราเป็นเราเป็นคนปกติ
โอเค แล้วนะเออ
อ๋อแบบนี้แบบนี้
โอ้แบบนี้เออ
เราเป็นคนปกติ
ไม่แต่เป็น innocent เหมือนเดิม คือพี่ไจ๋ตายเพราะพี่ไจ๋ชอบไปนั่งเก็บเหรียญใช่ไหม ความดอกเป็นเหตุ แฟนใครใครเสียงใครแปน
ว่า
แฟนใครใครแปนใคร ใครแปนใคร
นั่นกำลังดูอยู่ ไอ้ผู้หญิงใส่หูฟังเหมือนเดิม
ใครเป็น
ผู้หญิงใส่หูฟังสีชมพูอ่ะ
โอ้ โหมีคนเข้าไปอยู่ใน time machine ด้วย มันไม่เรียก time machine
นาจาวิ่ง
นั่นผมจะนั่งอยู่
ไอ้จิ๋ววิ่งเลยไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วจุ๊เก่งไอ้จิ๋วจุ๊เก่งมาก
เออเหมือนว่ามันจะอยู่ใกล้ๆเราเลยนะ เดี๋ยวนะ
ผู้ใหญ่หนีปลอดภัยไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อน ฆาตกรนี่ก็ ถือมีดโชว์เขาสักขนาดนี้ นาจานาจายังอยู่นาจายังอยู่
โอเคโอเคผมเจอผมเจอฆาตกรวิ่งผ่านผมไปนะครับแต่เขาไม่เห็นผม
พี่ใจพี่ใจ
เพราะนี่คือ
ใช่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  อย่าอยู่ในห้องน้ำ
<laughs> ซ่อนแบบแทรกซึม การซ่อนแทรกซึมเลเวลสิบ
เออนาจาซ่อนอยู่ในบ่อน้ำ
ที่เดียวกันกับพี่ไจ๋เลยนี่ โอเคเราไปเดินโอ้ no fuck โอ้ no โอ้เกมแหลกยาอย่าแหลกตอนนี้นะ โอเคเขากำลัง
ใจพี่ใจนั่ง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 
เจ๊รอดอยู่รอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ โอเคโอเคเหมือนจะไม่รอดนะโอ้โอ้ โอ้ ตื่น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 
มันดูฆาตกรให้ฆาตกรเข้าไปในบ่อน้ำโอเคเราไม่เห็นแล้วพี่ใจฆาตกรเข้าไปในบ่อน้ำ
แมนดูไม่ใจดิ มันไม่เห็นพี่ไจ๋ด้วยไปเลย เฮ้ย แบบ เลย โอ้ยไอ้บ้า
ผมไม่ใจบางตาอยู่
โอเคเจแปนมีคนโทรมา
นี่แหละคือสาเหตุที่นะว่าต้องเล่นเครื่องป๋า
โอเคมา เริ่มแล้วอ๋อแบบนี้โอเคแบบรัด โอเค innocent โอเค เดี๋ยวก่อน อืมต้องโชว์พิซซ่าด้วย Stop it stupid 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 โอเคโอเคโอเค คนตุ๊กตาหมีแน่นอน โคตรน่าสงสัยเลย น่าสงสัยมากเงยวุ้ย ไป เออแถวนี้มีใครหรือเปล่า หรือเปล่าโอ้รถถังมีรถถังด้วยเข้าได้ไหมเนี่ยรถถังเนี่ยอยาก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 ขับรถถัง ถ้าเราขับรถถังได้เนี่ยเราน่าจะเอารถถังไปยิงฆาตกรนะเอารถถังยิงฆาตกร เดี๋ยวก่อนนะ อืมเดี๋ยวเราระหว่างนี้นะครับที่เราซ่อนนะเราก็สามารถดู shop ได้นะว่ามีอะไรเออเอฟเฟกต์เออใครโอเคไม่เป็นไรโออืมก็เมื่อกี้นะครับคือไจ๋เน็ตกากนะ ก็เลยเด้งนะครับโอ้ตำรวจงั้นหรือว้าว เราเราอยู่ตรงนี้แหละ อ๋ออย่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบุกรอก่อนเดี๋ยว you stop ใครเป็นฆาตกรแปดโอเคพี่เจเห็นแล้วแปดอย่าเข้ามายุ่งกับฉัน
แล้วมันไม่คนปกติ
เรียบร้อยเย้ เย้ชนะแล้วเย้นี่นี่นี่เต้นโชว์เต้นโชว์ นี่เนี่ยนั่งทับศพเลยว้าวเป็นการเป็นตำรวจครั้งแรกเลยนะที่พี่ไจ๋ชนะเนี่ย
จริงเหรอ
เออใช่ ถ้าพี่ไจ๋เป็นฆาตกรคงแบบน่าสงสารมากอะ ฆาตกรคงน่าสงสารมาก เพิ่งได้เล่น เพิ่งได้เล่นเกิด โดนยิง
พี่ไจ๋ไปเลือกแบบไปแล้ว
โอเคไปไปวันเนี้ยคราวเนี้ยเราจะต้องห้ามสายเด็ดขาด เออเอาเป็น อันนี้แหละเอาเอาซ้ายสุดดีกว่าแปลซ้ายสุด หรือกลางดี
กลาง
โอเคกลางโอเค
กลางคนรวยได้เลยเออไม่เชื่อ
โอเค โอ้พี่ไจ๋เลเวลสามสิบแล้ว เลเวลพี่ไจ๋สามสิบแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวมันมีเงินหกร้อยแล้วเหรอเนี่ย
ว่ามีคนเลเวลหนึ่งด้วย แต่ว่ามีหนึ่งขีดนะ
อ๋อเร็วหนึ่ง
โอเค
เอาคนปกติ
โอเค มันเป็นคนปกติหรือเปล่า
คนปกติคนปกติเอ้ยมึงพี่ไจ๋
อือฮึ
ไปไปด้วยกัน
อย่าอย่าอย่ามายุ่งกับฉัน แปนอย่า โอเคแปนอย่าแปนอย่าโชว์อาวุธของตัวเองขึ้นมา โชว์อาวุธของตัวเองขึ้นมาอย่ายุ่งกับฉัน ถ้าแกเข้ามา
มีแค่เต้นเนี่ย
ฉันอีกฉันจะฆ่าแกถ้าแอร์เดินชานฉันฉันจะโอเคโอเคเพื่อนฉันเชื่อนายฉันเชื่อใจนายแล้ว โอเคพี่ไจ๋เชื่อใจเจ็บน้องเจแปนแล้วโอเค โอเคพี่ไจ๋เชื่อใจน้องเจแปนแล้ว <laughs> โอเคแปนอย่าตามมาอ๋ออ๋อใช่ผมพี่ไจ๋เป็นตำรวจไปเราอยู่ห้องนี้อ๋อโอเคโอเคแปนหนีแปนหนี
นี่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 
หนี อืม เอิม เรายืนอยู่บนนี้ดีกว่า ไปเราต้องออกไปหาฆาตกรกันแปน ไปเร็วแปน
พี่ไจ๋เป็นตำรวจอีกแล้วเหรอ
ใช่พี่ไจ๋ได้เป็นตำรวจแล้ว เอ็งเห็นมาตะกี้พี่ไจ๋ไหมล่ะ
เห็น
เออแปนข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยใจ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 นะนั่นฆาตกรนั่นฆาตกร
อีกหนึ่งตาสวยๆสำหรับการเป็นตำรวจ
อีกหนึ่งตา สวยๆจากการไม่มีเน็ต
<laughs> แย่ <laughs> ที่เป็นไม่มีเน็ต <laughs> คือตายแล้วไม่มีเน็ตเลยทันทีว้าวชนะอีกแล้ว
อีกหนึ่งตาสวยๆในการไม่มีเน็ต
เย้ ชนะแล้วชนะอีกแล้วนี่นะครับนี่กะใครเป็นตำรวจนะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับนะ
แล้วมันจะแล้วมันจะเดินไปพร้อมกันกับพี่ไจ๋ตลอดเวลาโอเคไหม
ไม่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 
พอ เผื่อถ้าพี่ไจ๋เป็นตำรวจแล้วเราเจอฆาตกรมันจะได้ฆ่าได้เป็นบ่อยแล้วพี่ไจ๋ยิงแรงยิงยิงแรงเลยโอเคไหม
no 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 เจ๊แบงพูดเสร็จแต่ฉันกลัวแกเป็นฆาตกรไงเรา อืมใช่ นี่ใช่ไหมความรู้สึกของคนที่ได้เป็นอะไรติดติดกันสองสามครั้งอะ
แล้วว่าเราไปเสียงดีกว่า
ทำไมแบน
ไปเสียงกันดีกว่านะมันจะดีกว่านะ
เอาอ๋อเฮ้ยตกแมปตกแมป
เป็นคนธรรมดา
ตกแมป น่าจะเราตกแมปเหมือนกันนี่ โอเค
น่าจะเคยเคยตกแมปด้วย
วัดทำไมอยู่พี่ไจ๋ก็ตายเดี๋ยว เอาอยู่พี่ไจ๋ก็ตายเลย ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ